ท่านกำลังเข้าไปเนี่ยอยู่ผมอยู่เนี่ย
ราคามันได้อยู่เดินได้
ก่อนเนาะ
ครับ
กับซูเปอร์เนี่ยซูเปอร์เนี่ยตรงหน้าเชียงใหม่แลนด์
ปกติแล้วนะ
แล้วตรงข้างล่างส่วนริมน้ำนี่ไป
นี่โรงแรม
ไปหมดโรงแรม
โรงแรมโรงแรม
โรงแรม
อ่ะเราจะได้ทำหน้ายัง
สวยเด้อซุ้มพังเด้อ
โอเค
ไม่สองไม่สามแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งซ้ำ
ก็แค่นะมีอยู่แค่
ในเรือในเรือโอเคนะ
อ๋อครับเหรออ๋อนี่นี่มีน้องก่อนมั้ย
อันนี้มีปลากระป๋องพวกปลากระป๋องมีอะไรเขามีร้านเขามีร้านได้อยู่
ร้อนตีไม้ออก
ไม้ออก
ไหนอ่ะ
ข้าวหมดแล้ว
อ๋อโอเคอ๋อมีเชือก
ข้าวเรามีไหมเนี่ยเอ๊ะหมดแล้วนะคะ
ไอ้เขานั้นไประวังนาแล้ว
ข้าวหมดแล้ว
เดี๋ยวลุงลุงลุงเอาเครื่องกระป๋อง
โอเค
เดี๋ยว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 เอาพวกอาหารสดไป
ไปเลยไปเลย
ครับได้ครับท่าน
ได้ครับ
ทุกครั้งก็ออกไปช่วยเขาแจกอาหารแต่วันนี้ออกไม่ได้ค่ะ
ผู้ผู้ว่าดีไหมผู้ว่า
ว้าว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 
เราต้องมาคัดก่อนนะ
แรงซ้ายแรงซ้าย
อ่านมือเขา
รอดแล้ว วนมาที่เดิม
สองสามเดือนเจ้า
เย็นตาโฟเจ๊เกียว
เกียว
ที่เราแว้นมากินนะนะ ของอร่อย แล้วพรุ่งนี้เรา
ตัวไหมอย่างรู้เรื่องตดหน้ามา
ก็ต้องหัวไปก็หัวไป สู้ๆเด้อ
มีถุงไว้ตรงนี้
สู้ๆจ้ะโซลาร์เซลล์นั่นน่ะโซลาร์เซลล์เปล่า
โซลาร์เซลล์ เรือเรืออันนั้นอะ